ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้แอดเดินทางมานะครับ อำเภอไชยวานนะครับเนาะ ครับอยู่ในตัวอำเภอเนาะครับเนาะน้องญาดานะครับโทรตามด่วนนะครับว่ามี แนวทางลาวพัฒนามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ครับ บ่ได้ตามให้พี่น้องเฮา สองงวดหรือว่า งวดที่แล้วก็บ่ได้ตามนะครับ ครับข้าพาปู่ฤาษีไปสกลนครเนาะครับว่าไอ้งวดที่แล้ว เลยบ่ได้ตามเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับงวดนี้ก็เลยมาตามนะครับเพราะว่า น้องญาดางวดที่แล้วนะครับ เพิ่นโชคมันเลขสองตัวนะครับก็คือเก้าแปดแปดเก้า ครับแต่บ่ได้ลงในกลุ่มบ่ได้เอาตัวเลขไปลงเลยนะครับพี่น้องที่เพราะว่าเดินทางมาจาก จังหวัดสกลนครเนาะครับเนาะมันค่ำนะครับเดินทาง กลางคืนนำนะครับ ครับเสือสิมาฮอดจาก พาปูไป ตามตัวเลขแนวทางนะครับ ครับรอบนี้นะครับฮอด น้องญาดาเราเด้อนะครับแอดจะพาเดินทางเข้าไปหา น้องญาดานำกันนะครับพี่น้องเฮานะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่ต้อง ว่าแอดเด้อนะครับ ถ้าบ่ตาม ก็ว่าเขานะครับ เขาอีหลีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่ได้เว้าเล่นเนาะครับเนาะ ครับแอดเป็นคนเว้าจริงนะครับพูดจริง แต่บ่ได้ตามให้พี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับพี่น้องเฮาเพราะว่าตัวเลขของน้องญาดานะครับบ่หลาย ครับบ่หลายหางนะครับ ตัวเลขของน้องญาดามีบ่เกินสามคู่นะครับ ครับเพิ่นให้เป็นเลขไปกลับพร้อมเนาะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนา มื้อแลงนะครับเด้อ ไปพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะพาเดินทางเข้าไปหาน้องญาดานำกันนะครับ กำลังเจริญนะครับอำเภอไชยวาน เพราะว่า แผนผังของเพิ่นนะครับโดยเฉพาะถนนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่เคยเห็นถนนสี่เลนก็ยังบ่กว้างเท่าอำเภอไชยวานนะครับ เจริญนะครับ ครับหลังจากนี้แล้วนะครับ จะพาไปตามเลขรัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวพ่อตีเนาะครับเนาะ ช่วงประมาณช่วงบ่ายนะครับอาจจะพาเดินทางไปตาม พ่ออีพ่อตีเนาะครับเนาะล่างอย่างเดียวงวดที่แล้ว เล่าให้วิ่งสองตัวเดียวนะครับ เน้นๆก็คือสองเก้าเม็ดเดียวนะครับ ออกสองแปดพี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นที่น่าติดตามเนาะ ไปพี่น้อง เอฟ ซี เขาไปห้องหาน้องเอ่อยาดานำกันนะครับ ลาวพัฒนาน้องญาดานะครับ ครับมาหอดมาถึงน้องญาดาแล้วนะครับพี่น้องซี่
ของไปของไอ้
แม่น ถ้าเทียอยากให้หน่อยสีดำหรือสิลองดูก่อนก็ได้
งวดที่แล้ว
ผมก็เพลงสั่นออก
เขาบ่งวดที่แล้ว
เว้ยเต็มเต็มเลยเว้ย
ให้เบ้าแหลมการัน
แน่
อืม
ตีเลย
คันบ่ได้มาตามยามใดว่าแต่เต็มเต็ม
ต้องถาม ต้องถามเบ้าแหลมการันตีได้
เพราะว่า
เขาอีหลีบ่บ่าวแหลม
ครับผม
เพราะว่าบ่ได้มาตาม
ผมน่ะสิมาประจำครับเพราะว่า ผมน่ะเป็นเซียนคือกันในการคำนวณเนาะครับเนาะแต่ว่าผมแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือ แพ้เขาเจ้าเป็นอีหยัง เพิ่นคันคันรุดแต้มเกิดรุดงวดนี้งวดหน้ามันเข้าโลด
เอา
ครับ
มาเบิ่งตัวจริงเสียงจริงสวัสดีครับน้องญาดาครับว่าฉันมาอยู่ทางอันสติกเกอร์เนาะ
สวัสดีค่ะ สติกเกอร์ใช้
เอาเอามาอยู่ทางพี่ดอก
ไล่สายอยู่พุ่น
อันนี้ปากกาน้ำเงินได้หน่อยแล้วเนาะ
แม่น
มันเหี่ยวไดเหรอ
เอาเขียนวันที่ก่อน
มันนี้มันเหี่ยวไดแล้ว ลืมเลยมัน
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่ ยี่สิบ
เอ้าน้ำเหล้าก็ว่ายี่สิบเอ็ดตัว
เออ
แค่ถือว่าเมื่อเดือนแปดเลย
กล้องก็บ่เป็นหยังนี่บ่ท่าเบิ่งแต่ตัวเลขท่าเบิ่งแต่หน้าผู้เขียนเด้อเด้อ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผม
เอฟ ซี ว่า ว่าอั่น
ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ้าวแหลม
น้องญาดาสวยซั่นเด้ว่า
พาพี่น้องครับผมมาติดตามนะครับเนาะแนวทาง
เลยเอาอั่น
สวยบ่พ่อได้สวดพร้อม
ของ แอดย่าดาครับผมครับ
เอา
สวดพร้อมเด้พอ
ครับย่าดาเด้อพี่น้อง
โอ้ยอย่ามาโฆษณาบ่มีค่าโฆษณาบ่ต้องมาเว้าเลย
ครับ ว่ามันยาตาเด้อ
โอ้ยยาดา ปฏิมายาตาข้างในอีก เว้ย ยาดาที่แปลว่าสวย คุณเหรอ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนแปด
มันว่าย
ปีหกเจ็ดนะครับเอาวิ่งเก้า
เนี่ย
ปาดที่โธ่ โดนใจตัวเนาะบัด
อืม เขียนให้ได้พ่อแปดนาทีเด้อ
เอาก็สิบ่ได้อันย่ำไปย่ำมาอยู่บ่
โอ้ยำดูบ่ได้เด้มันมันยำจี้ซ่อนน่ะ
มาหาบัดนี้เอาไปมาท่วงบุญคุณเด้อได้กิน้เลี้ยงเค้กเรา
โอ ครับสองเก้าเก้าสองกลับให้พร้อมห้าเก้า
เอาพี่น้องเบิ่งเอาครับ
เก้าห้าเอ้า
แนวทางเพิ่นหน่อยเพิ่นเขียนกลับไปกลับมาซื้อเด้อพี่น้อง
มันคือทะเบียนรถของแอดแต่หั่นบัดนี้เอ้า
แสดงว่า
ตัว ทะเบียนรถเสียนดีเบิดทุกตัวอยู่ในนี่
เล่ายางออกไปเบิ่งอยู่ทางหน้าร้านวังหันคักคักพี่น้อง แต่ว่า ไว้ใจได้ครับผม
เอานี่คือเลขสูตรของเพิ่นนะครับ
ครับไว้ใจได้
เก่งอีหลีพี่น้องเสียแต่ว่า เป็นแต่เสียดายงวดที่แล้วบ่ได้มาตาม
ครับ
ครับก็บ่อยากเว้าไปหลายเพราะว่าย้าน เอฟ ซี ว่า บ่ได้มาตามยามใดคือเขาย้านเอฟ
ครับ
ซี ว่านะครับ
ก็เขาอีหลี
เอาเขาอีหลีนบ่
ครับเขาอีหลี
ไป
สองเก้าห้าเอาวางเลขสามตัวพร้อมสองเก้าเก้า
ไปบอกบ่อยากมา
โอ้ยก็มากนี่ก็ค่าผ้าปู
งวดได้บ่มาล่ะ
ทาสีนี่เด้อ
งวดได้บ่มาเตจังเขาเด้
ครับผ้าปูไปอันนั้นเด้สกลนครเด้
ถ้าใส่ใส่เอาแน่เอาแน่
เอ้าก็ให้ไล่นี่ตัว
นี่บ่
อันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ใหญ่ทั้ง
สิ
เออมักหน่อยก็ฟังหนึ่ง
ลาวพัฒนาใส่โลโก้ใส่โก
มักใหญ่ๆไปแล้วเนาะ
ครับเออเอาฟังนั่น
ใส่โลโก้ลาวไว้หม้องนี้เด้อ
ใส่นี่ก่อน
ครับ
ครับลาวพัฒนา
เอาขีดไปน้ำตรงซื้อสั่งอะไรมันจะเด่น ครับ เนาะพี่น้องออกเสียงแล้วบาดนี้
เลขได้บ่แม่นคนได้ออกเสียง
เลข
ครับ
สวยงามเลย เอาแนวทางลาวพัฒนามือนี้เนาะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังมองหาครับผมเขามาแล้วครับพบพ่ออยู่ในคลิปของเบาแหลมพารวยอย่าลืมกันพี่น้องครับ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งช่องท่านอาจารย์เซียนนาดีก็อย่าลืมมาเบิ่งของเบาแหลมนำเด้อพี่น้อง
ของยาดาด้วย
<laughs> อยู่ซื้อกับไปครัวแล้วน่าจะควงโอ้ย
เอาโฆษณาตัวอยู่น้ำกันเด้
แม่นบ่
เออ
บ่แหลมเอาเปรียบแล้วเพิ่นเมื่อเอา เอฟ ซี อยู่ห้องเซียนนาดีแล้ว
มันบ่เป็นหยัง
เอาพี่น้อง
อ้ายน้องกัน
เอฟ ซี ครับ
เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
แม่นเป็นเรื่องธรรมดาอ้าย
หันหันกล่องมาพี่โด
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี บ่แหลมอย่าลืม <laughs> มาอยู่ติดตามเซียนนาดีนำเด้อ
เอา ตั้งเป็นได้บาน
ครับผมครับเบาแหลมแก้ครับพี่น้อง
มาแล้วแม่ค่ะ
ครับอันอ้ายเป็นลำบากก็สิยากน้องอะนะ
ไอ้
โอ้ย เอฟ ซี ผู้เดียวกันดอกบ่าวแหลมไม่ได้เบิ่ง
อืม เอฟ ซี มีบริสุทธิ์จะคนบ่นี่ถามเขาเจ้าแน่
อุ้ยหาเบาเนาะผู้หัวแต่เกิดก็มีเด้อ
โอ้ย ก็หลายพุ่นละเนาะ
บอกเขาเจ้านำแน่ว่า
อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปเอาทั้งรูปคนรูปเลขพุ่นละ
ครับ
บอกเพิ่นนำแน่ว่าญาดาโสดว่าจั่งซี้
ครับผมโอ้ย
อืม
อ้ายก็บ่ฮู้จักหาอั่นผู้บอกผู้บ่าวให้น้องแหน่โอ
ก็ว่า
มัน้
ยพ่อก็ได้
มันบ่ได้ตัวหามาหาเลข
โอ้ยแต่บอกซ้ำ
เสียมาหาตะเลขอยู่ซั่นบ่
แต่บอกซ้ำนี่เพิ่นก็รู้แล้วล่ะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
เอาบ่แหลมทวน
คันอยากยากก็มาทั้งพี่เด้อพี่น้องผู้ใดก็ได้ครับเบิ่งเอารถ
อันยังไง
ครับคันผู้ใดอยากง่ายก็อย่ามา
โอ้ยเหือ
ครับ เอาลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนแปดปีหกเจ็ดนะครับวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับครับน้องยาดาจับให้ก็คือสองเก้าเก้าสอง ห้าเก้าเก้าห้าเลขเก่าๆก็มีเลขเบิ้ลนะครับพี่น้องซี่ส่วนเลขสามตัวสองเก้าเก้า สองเก้าห้านะครับเอาขอบบุญขอบคุณน้องยาดาหลายๆนะครับให้ให้แตกอีกคือเก่าเด้อ
ครับ
บ่นเปลี่ยนน้ำเที่ยวมาจอดกินกาแฟนี่มาจำต้องเอาเลขรถทะเบียนกันไปปล่อยบ่เนาะเนาะ
แต่ว่าก็ตามที่ผมมาสังเกตเลขเพิ่นเนาะครับในบางงวดจังซี่เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าแล้วเลขเลขมาจากหันจากนี้ออกของเพิ่นอีหลีเด้ครับ
ครับ แม่นอยู่
ผมก็เลยแปลกใจเอ้าคำว่าเส้นเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องของส่วนบุคคลอยู่ครับมันจะมีเส้นในเรื่องของตัวเลขเรื่องของแนวทางอยู่พอสมควรครับเพราะว่า
ครับ
หอดแปดนาทีไปเนี่ย
ท่าน บ่แล้ว
ครับ
มันจะได้
ต่อต่อไปนี้สิพาไปตามเลขลาวพัฒนาโอ้
บ่เลขรัฐบาลไทยครับพอตี
รัฐบาลไทยพอตี
พอตีเป็นไผ
เอฟซีถามมา
พอตีเป็นไผบัด
พอตีเป็น
ตีนี่เป็นครับ
บิดา
เป็นครับเป็นครับผู้ปกครองของอัน
มีดา ผู้ปกครอง
บิดาให้มารดาก็คือ
ย่าดาครับบิดาครับ
บิดาเด้เนาะพอเนาะบ่มารดาเนาะ
ครับ เป็นผู้ปกครองของย่าดา
เปลี่ยนเจียงเทิงพอเทิงลูกคำนวณเลข
เป็นเกียงไทย
อืม
นี่ละนี่ละ
ครับ
ไม่ดี
พ่อของน้องยาดานะครับที่ปล่อยเลขแนวทางรอบที่แล้ว ล่างวิ่งสองตัวเดียว
ครับ
ล่างอย่างเดียวรัฐบาลไทย
เต็มเต็มเลย
เพิ่นฟันให้สองเก้าเม็ดเดียว
ออกสองแปด
ออกสองแปด
เลขสุยนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเจ๊งเด้อ
ครับ
เพราะว่าล่างอย่างเดียวครับ
แมน
รอบบ่ายครับไปตามให้พี่น้อง เอฟซี
มื้อนี้ให้ถือเด้อนี่เพราะว่ามึงดูเห็นเขียนงามกว่าเก่าบ่
ครับครับ เดี๋ยวเด้อ
งามครับ
มาสุเดียบ่เขียนจังซี่เด้อ
รอบบ่ายเพิ่นบ่นอนหลับแล้วบ่เหรอ
เออก็งามทั้งคนทั้งเลขกันละ
บ่ายสาม บ่ายสามจามแม่นเพิ่นก็เขียนงามทั้งคนนั่นล่ะ
บ่ายสาม
เออครับย่องให้อยู่สรรพคุณ
นั่นน่ะ
เอาพี่น้องเอฟ
เนาะ
ซี แคปหน้าจออีกรอบแล้วก็ก็สิพา
ให้มานี่ให้สู้ลงกันเด้อบ่แม่นว่ารักถือแต่ผู้เดียวยามใดก็ได้
เดินทางไปต่อ โอ้มีแต่เจ้าของเลขถือกยามใดก็ได้
เบ้าแหลมหูทุกเรื่องเด้
ครับ
แต่ว่าเบ้าแหลมนี่อัก
วางสัน
ครับ
อักไว้
เนาะวันนี้
ครับ
อีหลีเบ้าแหลมอัก
มันก็เป็นแค่ทางผ่านนะอาจารย์อาจารย์เช่นนั้น
เอา พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแหลมสิบ่เฉียดให้บ่าวแหลมบ่อักไว้ผู้เดียวเลข
เพิ่นเว้าสู่ฟังว่า บ่แล้วอักก็สิแม่งอักเบ้าแหลมก็บ่ซื้อเด้อบ่เสียเลขผู้อื่นเด้อ
เต้ เอาเอาขอบคุณขอบคุณน้องญาดานะครับให้แนวทางเล่า
จ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะบานนี้สิไปกินเขาแล้ว
พัฒนาเมื่อแรงนะครับสองทุ่มครึ่งเอา
ครับผมอ่ะกินหลายๆให้อ้วนๆเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
อู้อายตอนนี้ กะจอย